สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถาอินเทอร์เน็ตนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่ 30 สิงหาคม 2565 ครับมีความเคลื่อนไหวจากทางด้านนายกรัฐมนตรีโอลาฟโชผู้นำของเยอรมนีได้กล่าวสุนทรพจน์ระหว่างการเยือนชาว University ที่สาธารณรัฐเช็กเนี่ยนะครับว่ายุโรปควรจะตั้งระบบป้องกันภัยทางอากาศร่วมกันท่ามกลางความขัดแย้งในยูเครนและความท้าทายด้านความมั่นคงอื่นๆซึ่งเมื่อพูดถึงการป้องกันภัยคุกคามทางอากาศนั่นคือเหตุผลที่เยอรมนีจะลงทุนอย่างมากในการป้องกันทางอากาศของประเทศในปีต่อๆไปโดยในอนาคตเยอรมนีนั้นจะเริ่มออกแบบระบบป้องกันภัยทางอากาศในลักษณะที่เพื่อนบ้านในยุโรปสามารถมีส่วนร่วมได้หากว่าพวกเขานั้นมีความต้องการที่ตรงกัน โอลาฟโชนั้นเสริมว่าการรักษาเกราะป้องกันภัยทางอากาศร่วมกันจะมีประสิทธิภาพและคุ้มค่ามากกว่าหากแต่ละประเทศในยุโรปยังคงพัฒนาแนวทางป้องกันของตนเองต่อไปโดยสิ่งนี้จะเป็นการเพิ่มความมั่นใจให้กับยุโรปโดยรวมและเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนเมื่อมีการเอ่ยถึงการเสริมความแข็งแกร่งให้กับยุโรปภายในนาโต้ด้วย นอกจากนี้เมื่อพูดถึงการช่วยเหลือยูเครนทางด้านผู้นำของ เยอรมนีได้กล่าวว่าความช่วยเหลือของเยอรมนีนับว่ามีบทบาทสำคัญในยูเครนเพราะเยอรมนีสามารถมีความรับผิดชอบแบบพิเศษในเรื่องของการติดปืนใหญ่และมีความสามารถในการป้องกันภัยทางอากาศให้กับยูเครนเยอรมนีจะจัดหาอาวุธล้ำสมัยใหม่ๆให้กับยูเครนเช่นระบบป้องกันภัยทางอากาศและเรดาร์รวมถึงโดรนสอดแนมโดยเป้าหมายของเยอรมนีคือการที่ยูเครนมีกองทัพที่ทันสมัยสามารถปกป้องประเทศได้แบบถาวร ทั้งนี้ในอดีตผู้นำสหภาพยุโรปได้เรียกร้องให้มีความพยายามร่วมกันในการปกป้องประเทศร่วมกันเพื่อทำให้สหภาพยุโรปมีความยืดหยุ่นมากขึ้นเช่นในปี 2018 ประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครงผู้นำของฝรั่งเศสนั้นเนี่ยครับ แล้วก็ยังมีอดีตนายกรัฐมนตรีอังเกลาเมเคิลผู้นำของเยอรมนีได้เสนอให้สร้างกองทัพยุโรปที่เป็นของจริงขึ้นมาเพื่อเป็นการเสริมกำลังให้กับนาโต้อีกทางหนึ่งด้วยนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับที่ทางด้านผู้นำเยอรมนีนั้นเนี่ยครับได้เสนอความคิดเห็นว่ายุโรปควรจัดตั้งระบบป้องกันภัยทางอากาศร่วมกันเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพด้านความมั่นคงให้กับยุโรปก็ต้องรอดูนะครับว่าชาติอื่นๆนั้นจะเห็นด้วยกับสิ่งที่นายกรัฐมนตรีโอลาฟโชผู้นำของเยอรมนีนั้นเสนอหรือไม่นะครับแต่เวลานี้ต้องบอกว่ายุโรปนั้นเนี่ยแทนที่จะไปทุ่มงบประมาณในเรื่องของการเสริมความมั่นคงวันนี้คงจะต้องเอางบประมาณนั้นเนี่ยไปดูแลประชาชนเนื่องจากว่าเวลานี้ภาวะเงินเฟ้อและก็เศรษฐกิจที่กำลังถดถอยอย่างหนักในยุโรปนั้นเนี่ยกำลังเป็นปัญหาใหญ่ให้ผู้นำแต่ละประเทศนั้นเนี่ยจะต้องตามแก้กันนะครับโดยเฉพาะราคาพลังงานที่เพิ่มสูงขึ้นแล้วก็ยังมีปริมาณไม่เพียงพอในช่วงที่จะใกล้ถึงฤดูหนาวแบบนี้ด้วยนะครับนี่เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่ช่องถาอินเตอร์นิวนั้นนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศก็ฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดติดตามช่องถาอินเตอร์นิวด้วยครับ